สวัสดีค่ะ สปอร์ตไวตี้พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ ตอนนี้นะคะลีกฟุตบอลในบ้านเราค่ะพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะรวมถึงสโมสรในประเทศไทยก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยทั้งในระดับนานาชาติค่ะโดยเฉพาะทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้นะคะขยับอันดับขึ้นมาค่ะกลายเป็นหนึ่งในสิบสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดในเอเชียแล้วค่ะสุดยอดไปเลย Footballdatabase นะคะเว็บไซต์จัดอันดับและก็เก็บสถิติผลการแข่งขันของสโมสรทั่วโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ค่ะออกมาเปิดเผยผลการจัดอันดับล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะผลปรากฏว่าทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะได้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลกและก็ทำให้ทีมกลายเป็นทีมที่ เก้า ของเอเชียในตอนนี้ค่ะ โดยทีมบุรีรัมย์นะคะตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง คะแนนค่ะก็ทำคะแนนแซงทีมชั้นนำของเอเชียอย่างซูวอนซัมซุงบลูวิลนะคะแล้วก็เซปาฮานจากการจัดอันดับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทีมปราสาทสายฟ้าอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของเอเชียค่ะ ขณะที่อันดับที่หนึ่งของเอเชียในตอนนี้นะคะยังเป็นเป็นทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ค่ะแชมป์ลีกจีนส่วนอันดับที่สองนะคะเป็นอัลอาลีจากซาอุดิอาระเบีย ส่วนสโมสรในไทยทีมอื่นๆนะคะเมืองทองยูไนเต็ดค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้า ของโลกเป็นอันดับที่ สิบสาม ของเอเชียและชลบุรี เอฟ ซี นะคะที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ของโลกเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของเอเชียค่ะ ถ้ามาพูดถึง ห้า อันดับแรกของโลกนะคะอันดับที่หนึ่งของถึง ห้า ไล่เรียงกันไปนะคะตั้งแต่บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็แอตเลติโกมาดริดค่ะ